สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับผมช่องคลินิกหนึ่งสองสี่นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Specimen Zero นะครับโอเคผมขอแนะนำเกมนี้ก่อนนะครับเกมนี้เป็นเกมแนวหลอนนะครับโอเคมาเล่นกันเลย เอาผมผมลืมบอกอีกอย่างมี multiplayer ด้วยโอเคเริ่มเลย โอเคเหมือนมีให้เลือกด่านนะครับแบบแปดสองกับ Forest ผมผมยังปลดล็อกไม่ได้นะ ผมน่ายังปลดล็อกไม่ได้ Spec Zero กับ Spec สี่สิบสาม โอเคแล้วผมจะ Spec Zero ก่อน โอเค Easy Patch Enemy Connector Detect No Kill อยู่ โอเคไม่สามารถฆ่าได้ โอเค โอ้โหได้แม่ Move very fast โอเคแล้วผมจะ Easy ก่อนนะครับผมมือใหม่ ผมก็รู้สึกร้อนๆเนี่ย ขนาดขนาดผมเล่นเกมเนี่ย โอ้ยก็ไม่เก่งมากอะ โอเคมาเล่นกันเลยผมไม่ออก โอเค อือ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ โอเค มันก็ออกอ่ะไม่ใช่ มันออก ทำไม โอเค แท็บออนดอโอเค tutorial นี่เจอเจอแล้ว ไม่รู้ว่าโอเคเก็บเก็บเก็บก่อนโอเคไฟฉาย แอบได้เอาเอาอ๋อ โอเค เกมนี้ผมเพิ่ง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 มาเล่นครั้งแรกผมก็ไม่รู้เรื่องอะไร ก็เพราะมันมันฝึกมันฝึกร้อนๆอ่ะดูบรรยากาศดิมชุ่ม โอ้ โอเคเปิดประตู ขอร้องขอร้องอย่าเพิ่งเจอผีผมเพิ่งมาเล่น โอเคเปิด เปิดดิเปิดดิเจอไหมเจอไหมของผมไม่เจอเลยเจอของนำนำอิมนัทเจอ โอเคเก็บเก็บอะไรอ่ะ โอ้เก็บได้อ่ะโอ้มันถ่านหรือเปล่า โอเคผมเปิดดูดิ ลองเจอเจอผีไม่เจอโอ้ยโอ้โห โอเค เปิดดิ ปิดตู้ไว้ก่อน กันผีเข้าปิดตู้โหปิดได้แค่นี้เอง โอ้ ปิดก่อนโอเคโอเคปิดได้ เปิดตู้เปิดตู้เออ โอเค แอบใต้ดิ่งมาดิ แอบดิ โอเคมีอะไร หัวใจผมเต้นแรงมากท่านผู้ชม เกมนี้มันรู้สึกมีลางสังหรณ์ มีลางสังหรณ์อะไรรู้ เปิด ปิด หัวเสียง รู้รู้รู้สึกรู้สึกได้มีบรรยากาศหรอละ เออ มีเตียงไว้แอบด้วยมันฝึกมีลางสังหรณ์จริงๆท่านผู้ชม มีเตียงไว้แอบข้างในห้อง โอเคแล้วผมขอแอบคนนี้ คือมีใครเข้ามา ขอร้องขอขอร้องยังมีลางสังหรณ์ อ๋อ เสียง เออเนี่ยโอ้ย โอเคผมรู้สึกมีลางสังหรณ์นะ หัวใจผมเริ่มเต้นแรง ขอร้องอย่ามาอย่ามาเปิดประตูดิ อู้ กลัว โอเค นี่เหยียบเหยียบอะไรไม่รู้ เหยียบปิดปิด รู้สึกมีลางสังหรณ์นะผู้ชม นี่ไหม มีเสียง โหเหงื่อออกเคียบเลยผู้ชมหาตอนเช้าเนี่ย โอ้ยขอขอชิ้นก่อน โอ้ย โอเค โอเครอ รอรอ ดังนะ โอ้ ตัวอะไรเนี่ย รีบไปโอ้โหเปิดประตูไม่ได้อีก นิว ประตูเนี่ย เจอตัวอะไรไม่รู้ตัวควันคานโอ้โหปิดตูดีปิดตูไม่เป็นหรือไงโอ้ยเกมโอ้โหหน้าจอแล้วโอ้โหโอ้ยมืดมาก โอ้ย ปิดตูดีโอ้ โหผู้ชมผมเจอตัวอะไรไม่รู้ สมองผมปั่นป่วนหมด โอ้อะไรอ่ะ โหเจอปืนแล้ว อืม อะไรไม่ เฮ้ยเจอของอะไรด้วยอ่ะอู้ โดนได้ใช้ทำไมไม่ได้ ผมกลัวผู้ชม ไม่กล้าเล่นเลย ของอะไรอ่ะ โอ้ อ้า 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 ตัวอะไรอ่ะ กลัวใจ ตกใจตาย ตัวอะไรอ่ะ อย่ามาอย่ามา อย่ามาขอร้อง อีกแล้วใช้ประตูช่วยอย่างนี้อ่ะ โอเค ผมรู้สึกมีลางสังหรณ์สามประตูนี้ โอเคเป็นประตูห้องน้ำผมแอบก่อน แอบเช็ดเหงื่อทำไม ขอร้องอย่ามา เหงื่อออกเพียบเลยทุก ผมรู้สึกหลอนๆนะ โอ้ผมแทบไม่ได้ไปต่อเลย ขอร้องขอร้องอย่ามา โอ้โหตู้ไม่ได้ชมช่วยด้วยโอ้ย ตกใจหมดนึกว่าอะไรตู้น้ำ โอ้โหมืดโอ้ยผมผมมีหน้าสองโอ้ยหน้าจอ เออ โอ้ยช่วยด้วย ดูดูโอ้ โอ้ยตกใจถัก ผมขอแอบก่อน เนี่ยสังหรณ์ ผมกลัวมากเลยช่วงเกมอะไรเนี่ยทำให้ผมกลัว ปิดเดียว โอ้ย ผมแค่ผมแค่ก่อน โอ้ย โอ้ยกดเปิด โอ้ ขอน้ำมูกมีน้ำมูกเลย ร้องร้องขอร้องอย่ามา อย่าคูอย่าคู มาดิมาดิมาดิ โอ้โหมีลางสังหรณ์ทั้งสองทางเลย แต่ทางที่ผมแอบไม่ไม่มีลางสังหรณ์ โอ้ยน้ำผมไปทางตรงได้ โอเคผมแอบตรงนี้ก่อนกัน หลอนฮะหลอนจริง โอ้ยโอ้โหหน้าจอคุณผู้ชมหน้าจอเป็นอะไรอ่ะ ขอร้อง แอบไม่นะอ๋อแอบตรงเตียง โอเคแอบได้รับชม โอ้ย เหงื่อ อืม โอเคโอเคงั้นผมยอมไปละ โอเคเจออะไรใช่ไหมไม่เจอเจอเลย โอ้ยนะโอ้ยช่วยด้วยโหเสียตาย โอเคไม่เจอนะครับ โอ้ผมก็ กลับไม่กล้าไปอ่ะ เออ โอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ผมผมต้องยอมไป โอ้โหมืดมาก มืดมากเลย เปิดดิเปิดดิ โอ้ตัวอะไรมันผู้ชมผมผมเจอตัวแปลกๆโอ้ ร้อน โอเคจะแบบทัน เดี๋ยวมึงมาต้องหาที่โอ้โหไม่แอบ เอา โหแอบไม่ได้ โอ้ยช่วยท่านผู้ชม อย่าเปิดประตูนะเปิดเปิดประตูเป็นก็คือก็คือหมายถึงว่าเป็นอะไรไม่รู้ ขอร้องขอร้องอย่าเปิดประตู ไฟ ขอร้องอย่าเปิดอย่าเปิด โอ้ย งอกเลย ตอนเช้าเนี่ยผมยังกลัวเลย เสียงเดินอะ อ้า อ้า มาได้ไง อ้า อ้าหนีจุกตัว โอเคผมจะกล้าแล้วยังไงยังไงเดินช้า โอเค ร้อนยังอ่ะ แต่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 ผมร้อนอ่ะ ผมประตูก็เปิดไม่ได้ กูผมร้อนอ่ะคุณผู้ชมช่วยด้วย ผมไปไหนไม่ได้เลย โอ้โหมืดมาก โอเคนะผมขอแอบก่อน ปิด ตู้ โอเคแล้วก็แอบ อู้ ช่วยด้วยชม ร้อน ร้อนกันเดิมมั้งไม่รู้อะโอเคแอบเตียงก่อน โหยออกเพียบเลย โหยอย่ามา ผมน้ำมูก ร้องร้อง ร้องหูแอบเตียงดิ โอเคนะแปลว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมจะตกใจตายแล้วโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ